ภายในเวลาเพียง 12 นาที ทั้งยุโรปเหมือนกลั้นหายใจ และถ้าคุณคิดว่าผมกำลังพูดเกินจริง งั้นลองฟังเรื่องนี้ให้ดี เครื่องบินไม 31 ของรัสเซีย เครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียง ติดอาวุธขีปนาวุธพิสัยไกล ได้บินล้ำเข้าไปในน่านฟ้าเอสโตเนีย ซึ่งเป็นดินแดนของ NATO โดยไม่เปิดสัญญาณติดต่อใด ๆ เลย ถูกต้องแล้ว ไม่มีคำเตือน ไม่มีการตอบกลับ ไม่มีคำอธิบายใด ๆ มีเพียงเส้นทางบินเย็นชา เสียดผ่านเส้นแบ่งที่ทั้งโลก เข้าใจตรงกันว่านั่นคือเส้นแบ่งแห่งความตาย เรดาร์ของเอสโตเนียส่งสัญญาณเตือน NATO สั่ง Scramble เครื่องบินรบจากหลายประเทศ ขึ้นสกัดขณะที่นักบิน NATO ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า โลกภายนอกแทบไม่รู้เลยว่า ความขัดแย้งระหว่างสองกลุ่มพันธมิตรทางทหารที่ใหญ่ที่สุดบนโลก อาจปะทุขึ้นได้ทุกวินาทีในตอนนั้น 12 นาที ที่ดูเหมือนแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ในภาษาของสงคราม 12 นาทีก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้มาตรา 5 ของ NATO ถูกเปิดใช้ เพียงพอที่จะเปลี่ยนอุบัติเหตุให้กลายเป็นสงคราม ที่ไม่มีใครกล้าจินตนาการ และนี่ไม่ใช่เที่ยวบินหลงทาง ไม่ใช่ข้อผิดพลาดด้านการนำร่อง ไม่ใช่ความสับสนเล็กน้อยที่มองข้ามได้ สิ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์พังงะ คือคำถามว่าทำไมรัสเซียถึงเลือก จังหวะนี้ ตำแหน่งนี้ และวิธีการยั่วยุแบบนี้ นี่คือการทดสอบ คือคำเตือน หรือว่าเป็นฉากเปิดของบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น ทันทีที่สัญญาณแปลกปลอมปรากฏบนหน้าจอเรดาร์เอสโตเนีย เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทุกคนต่างชะงักลมหายใจพร้อมกัน จุดสัญญาณนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วผิดปกติสูงกว่าทุกระดับเตือนมาตรฐาน และที่สำคัญที่สุด มันกำลังมุ่งหน้าไปทางทาลลิน เมืองหลวงของประเทศสมาชิก NATO ภายในเวลาไม่กี่วินาที ระบบยืนยันได้อย่างชัดเจน นั่นไม่ใช่เครื่องบินพลเรือน ไม่ใช่เครื่องบินพาณิชย์ และไม่ใช่ยานบินที่เผลอหลุดเส้นทางมาโดยบังเอิญ มันคือไมยี 31 เครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงของรัสเซีย ข้อมูลนี้ถูกส่งต่อไปยังบัญชาการ NATO ทันที และหลังจากนั้นเพียง 30 วินาทีคำสั่ง Scramble ก็ถูกปล่อยออกไป เครื่องบินรบของเยอรมนีขึ้นบิน เครื่องบินรบของเดนมาร์กขึ้นบิน เครื่องบินรบของอังกฤษเข้าร่วม ฝูงบินสกัด ปฏิกิริยาของพันธมิตรเป็นไปอย่างรวดเร็วผิดปกติ ราวกับทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันว่า นี่คือบททดสอบ ไม่ใช่อุบัติเหตุ ในโลกความจริง ไม่มีปุ่มพอสให้กดหยุด การตัดสินใจที่ช้าไปหนึ่งจังหวะ อาจต้องแลกด้วยทั้งเมืองหนึ่งเมือง และการคำนวณที่ผิดเพียงครั้งเดียว อาจนำไปสู่หายนะที่ไม่มีวันย้อนกลับได้ ภายในเวลาไม่ถึง1 นาที หน้าจอบัญชาการแสดงเส้นทางบิน2เส้น เส้นของไมยี 31 ที่กำลังรักษาความเร็วเหนือเสียง และเส้นทางของเครื่องบินรบ NATO ที่กำลังไล่เข้าประชิด ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายหดสั้นลงอย่างรวดเร็ว จนเพียงแค่การอ่านสัญญาณเรดาร์ผิดท้องฟ้าเหนือ ทะเลบอลติกก็อาจลุกเป็นไฟ เอสโตเนีย ประเทศเล็กๆ แต่ตั้งอยู่ในจุดตัดของภูมิรัฐศาสตร์ยุโรปกำลังกลายเป็นเวทีที่สองกลุ่มพันธมิตรทหารใหญ่ที่สุดในโลก ยืนประจันหน้าโดยแทบไม่ต้องพูดคำใดแม้แต่คำเดียว ไม่มีใครรู้ว่าไมชี 31 ต้องการอะไร ไม่มีใครรู้ว่ามันติดอาวุธขีปนาวุธมาด้วยหรือไม่ สิ่งเดียวที่แน่นอนในขณะนั้นคือ ยุโรปกำลังก้าวเข้าสู่นาทีที่สองของวิกฤต ที่เพียงแค่การตัดสินใจผิดหนึ่งครั้ง ก็พอจะฉุดทั้งภูมิภาคให้ตกลงสู่ความโกลาหลได้ และจากตรงนี้เรื่องราวเริ่มเปิดไปสู่สิ่งที่ทำให้ NATO ทั้งกลุ่มถึงกับหนาวสะท้าน เพราะเหตุใดเอสโตเนียจึงกลายเป็นพื้นที่ที่รัสเซียเลือกใช้ในการท้าทาย เพื่อเข้าใจว่าทำไมแค่ไมโค 31 ลำเดียวบินล้ำเข้า เอสโตเนียถึงทำให้ NATO สะเทือนทั้งระบบ เราต้องมองไปที่ตำแหน่งของประเทศเล็กๆ แห่งนี้ บนแผนที่อำนาจของยุโรป เอสโตเนียไม่ใช่แค่จุดเล็กๆ บนแผนที่ แต่มันคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างสันติภาพกับความขัดแย้ง เอสโตเนียเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต สำหรับมอสโกแล้ว ดินแดนบอลติกไม่เคยหลุดจากสายตาจริงๆ และการที่เอสโตเนียกลายเป็นสมาชิก NATO ในปี 2004 นั้น คือตะปูที่ตอกลึกที่สุดลงไปในหัวใจยุทธศาสตร์ของรัสเซีย ในมุมมองทางทหาร เอสโตเนียคือแนวป้องกันด่านหน้าแรกของ NATO ต่อรัสเซีย แค่จุดนี้ถูกเจาะแตก แนวทางเดินทั้งแนวบอลติกก็จะเปิดโล่ง สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ ทาลินอยู่ห่างจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพียงราว 150 กิโลเมตร ระยะทางที่ใกล้จนทุกการเคลื่อนไหว มีความหมายในระดับความเป็นความตาย เพราะแบบนั้นเนี่ยการล้ำเข้าเขตน่านฟ้าเอสโตเนีย จึงไม่มีวันถูกมองว่าเป็นแค่ข้อผิดพลาดทางเทคนิค แต่มันคือสัญญาณ คือการทดสอบ คือคำเตือน ว่ารัสเซียยังจับตาภูมิภาคบอลติกอยู่ตลอดเวลา และพร้อมจะก้าวข้ามเส้นแบ่งเมื่อเห็นว่าจำเป็น เอสโตเนียคือสัญลักษณ์เชิงยุทธศาสตร์ของ NATO มันพิสูจน์ว่า NATO ไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้องแค่ชาติมหาอำนาจในยุโรปตะวันตก แต่พร้อมจะยืนเคียงข้างประเทศเล็กๆ ในแนวหน้า หากเอสโตเนียอ่อนแรงลง หรือถ้า NATO ตอบสนองช้า ความเชื่อมั่นของชาติบอลติก ทั้ง 3 เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย ก็จะสั่นคลอน และนั่นแหละคือสิ่งที่รัสเซียต้องการ ใช้เป็นช่องว่าง การล้ำเข้าน่านฟ้าครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่ปฏิบัติการทางทหาร แต่มันคือการโจมตีใส่ศักดิ์ศรีของ NATO โดยตรง เป็นแบบทดสอบว่าพันธมิตรนี้จะยืนเป็นหนึ่งเดียวจริงหรือไม่ เมื่อแรงกดดันมาจากมอสโก รัสเซียไม่ได้เลือกเอสโตเนียเพราะมันอ่อนแอ แต่เลือกเพราะมันคือประตูทางเข้าจุดอ่อนที่สุดของ NATO เมื่อ NATO ยืนยันได้ว่าเป้าหมายที่กำลังพุ่งเข้ามาในน่านฟ้าเอสโตเนียคือ MiG 31 บรรยากาศในห้องบัญชาการก็เปลี่ยนไปทันที ไม่มีใครมองว่านี่คือการหลงทาง ไม่มีใครเชื่อว่านี่แค่ ผิดพลาดด้านนำร่อง เพราะไม31ไม่ใช่เครื่องบินที่ใช้บินเล่นหรือฝึกบินธรรมดา แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อความเร็ว อำนาจการยิง และการข่มขวัญ รัสเซียไม่ได้ใช้เครื่องบินธรรมดา พวกเขาใช้ MiG 31 เครื่องบินสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียง ที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลอย่างเคส 47 ซึ่งถูกบรรยายว่าเป็นอาวุธที่เปลี่ยนสมการสมรภูมิได้ ความจริงที่ทำให้ NATO หนาวเยือกคือ MiG 31 มีความเร็วได้ถึงระดับ Mach 2.8 เร็วจนฝ่ายตรงข้ามมีเวลาเพียงไม่กี่สิบวินาทีในการตอบสนอง นั่นหมายความว่าหาก MiG 31 ต้องการโจมตีระบบป้องกันทางอากาศทั้งหมดในพื้นที่แทบไม่มีเวลาพอจะตั้งหลัก ยิ่งไปกว่านั้น ไมไก31 ยังสามารถติดอาวุธขีปนาวุธที่ยิงโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์จากระยะไกลมากๆได้ การที่มันบินล้ำเข้าน่านฟ้า NATO โดยปิดระบบสื่อสารทั้งหมดไม่ตอบรับสัญญาณเตือนใดๆ เป็นพฤติกรรมที่มักปรากฏเฉพาะในสถานการณ์สงครามเท่านั้น ไม่มีประเทศไหนส่งไมจี31 เข้าสู่พื้นที่อ่อนไหวอย่างทะเลบอลติกเพื่อบินเล่น ไม่มีนักบินคนไหนปิดการติดต่อกลางน่านฟ้า NATO โดยไม่รับคำสั่ง และไม่มีนักวิเคราะห์มืออาชีพคนไหน มองเหตุการณ์นี้ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย นี่ไม่ใช่เที่ยวบินหลงทิศ นี่คือการทดสอบหรือข้อความที่ถูกส่งมาอย่างตั้งใจ และคำถามสำคัญที่สุดก็คือ รัสเซียกำลังพยายามส่งสัญญาณอะไรผ่านเที่ยวบินอันตรายครั้งนี้กันแน่ ทันทีที่ไมไก31 ข้ามเส้นแบ่งน่านฟ้าเอสโตเนีย NATO ก็ส่งสัญญาณเตือนมาตรฐานไปทันที ขอให้ฝ่ายรัสเซียยืนยันตัวตน เส้นทาง และวัตถุประสงค์ของเที่ยวบิน แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งพันธมิตรถึงกับสะท้านคือ ไม่มีการตอบกลับแม้แต่ครั้งเดียว ความเงียบสนิทโดยสมบูรณ์ และในโลกทหาร ความเงียบแบบนี้คือสัญญาณที่อันตรายถึงขีดสุด เครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงลำหนึ่งปิดวิทยุติดต่อไม่ได้ บินลึกเข้ามาในน่านฟ้า NATO นี่ไม่ใช่ เหตุขัดข้องเล็กน้อย แต่มันคือสถานการณ์ที่ทุกคู่มือวางแผนสงครามจำลองไว้ล่วงหน้าแล้วทั้งนั้น ภายในเวลาไม่ถึง1 นาที เครื่องบิน NATO ก็ประชิดไมเก31 ในระยะเพียงไม่กี่กิโลเมตร ที่ระยะนี้แค่การเหนี่ยวไกหนึ่งครั้ง ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจ หรือจากความเข้าใจผิด ก็เพียงพอจะจุดชนวน ปฏิกิริยาลูกโซ่นำไปสู่สงครามที่ไม่มีใครบนโลกนี้อยากเห็น ในห้องบัญชาการเอสโตเนีย นายทหารผู้บังคับบัญชาต้องเผชิญกับคำถามที่ยากที่สุด จะทำอย่างไรต่อ เฝ้าติดตามและหวังว่าไมค์31 จะบินออกไปเอง บีบให้มันเปลี่ยนทิศ หรือในกรณีเลวร้ายที่สุด ต้องล็อกเป้าเพื่อสกัดก่อนที่มันจะโจมตี ทุกทางเลือกมีราคา และราคาของการตัดสินใจผิดคือสงครามเต็มรูปแบบ ขณะที่เครื่องบิน NATO บินประชิดเข้าไป ระบบป้องกันทางอากาศทั้งหมดในเขตบอลติกก็ถูกยกระดับเป็นสถานะพร้อมรบเต็มที่ ทั่วยุโรปเหมือนกำลังกลั้นลมหายใจ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง เรียกช่วงเวลานั้นว่า หนึ่งในนาทีที่อันตรายที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็น ตลอด 12 นาทีเหล่านั้น ยุโรปเหมือนหยุดหายใจ และโลกทั้งใบก็ยืนอยู่ริมขอบของฉากทัศน์ที่ไม่มีใครอยากจินตนาการทำไมรัสเซียต้องทำเรื่องนี้ในเวลานี้ เมื่อ NATO เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ล้ำเข้าน่านฟ้าคำถามใหญ่ที่สุดที่ดังขึ้นแทบจะในทันทีคือ เพราะเหตุใดรัสเซียจึงเลือก จังหวะนี้สำหรับปฏิบัติการที่เสี่ยงขนาดนี้ ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก ชี้ไปที่แรงจูงใจหลัก 3 ข้อ และที่น่าขนลุกก็คือทั้ง 3 ข้อ ฟังดูสมเหตุสมผลอย่างน่ากลัว ข้อแรกทดสอบความเร็วในการตอบสนองของ NATO รัสเซียอยากรู้ว่า NATO ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการ scramble เครื่องบินรบ เส้นทางลาดตระเวนใด ถูกเปิดใช้งาน และพันธมิตรประสานกำลังกันเร็วแค่ไหน ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นี่คือข้อมูลระดับชีวิต ความตายในเชิงยุทธศาสตร์ และไม่มีวิธีไหนจะเก็บข้อมูลได้ชัดเจน เท่ากับการสร้างสถานการณ์จริงขึ้นมาเอง นี่ไม่ใช่การทดลองบนกระดาษ แต่มันคือบททดสอบภาคสนามในโลกจริง ลำดับที่ 2 สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาต่อกลุ่มประเทศบอลติก เอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย ต่างหวาดกลัวมาโดยตลอดว่า วันหนึ่งพวกเขาอาจกลายเป็นยูเครนคนต่อไป รัสเซียเข้าใจความกลัวนั้นเป็นอย่างดี และการส่งไมล์31 ล้ำเข้าน่านฟ้า NATO ก็คือข้อความที่ชัดเจนว่า รัสเซียยังจับตาดูอยู่ และยังมีศักยภาพจะกดดันเมื่อใดก็ได้ เพียงเที่ยวบินเดียว ก็เพียงพอที่จะทำให้ทั้งภูมิภาคบอลติกนอนไม่หลับ ลำดับที่ 3 ส่งสารทางการเมืองภายในประเทศ ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดระดับนานาชาติ การกระทำอุกอาจแบบนี้คือข้อความถึงประชาชนรัสเซียว่า รัสเซียยังแข็งแกร่ง ไม่หวั่นเกรง NATO มันช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์แข็งกร้าว เด็ดขาดที่รัฐบาลต้องการรักษาไว้ 1 ปฏิบัติการ 3 เป้าหมาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ และหากมองลึกลงไปในทั้ง 3 แรงจูงใจนี้ เราจะเข้าใจว่าเที่ยวบินของไมล์31 ไม่ใช่แค่การทดสอบ แต่คือคำเตือนว่าการช่วงชิงอำนาจกำลังก้าวเข้าสู่ระยะใหม่ อันตรายกว่าและยากจะคาดเดามากกว่าเดิม ทันทีที่มีการยืนยันเหตุล้ำเข้าน่านฟ้า ปฏิกิริยาจากนานาชาติก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติ ไม่ใช่แค่เอสโตเนีย ไม่ใช่แค่ภูมิภาคบอลติก แต่ทั้ง NATO ล้วนยกระดับสู่ภาวะเฝ้าระวังขั้นสูงสุด นี่ไม่ใช่เรื่องของประเทศเล็กประเทศเดียวที่ถูกยั่วยุ แต่มันคือเรื่องราวของทั้งทวีปยุโรป NATO ประกาศยกระดับความพร้อมรบในภูมิภาคบอลติกทันที กองทัพอากาศ หน่วยป้องกันขีปนาวุธ และกองกำลังตอบสนองเร็ว ถูกตั้งให้อยู่ในสภาพออกตัวได้ทันที เมื่อมีคำสั่ง นี่คือข้อความส่งตรงถึงมอสโกว่า NATO มองเห็นบททดสอบนี้แล้ว และพวกเขาพร้อมจะตอบโต้ ที่สหประชาชาติตัวแทนด้านความมั่นคง เตือนว่าเพียงความผิดพลาดเล็กๆในการคำนวณ ก็อาจนำไปสู่ความขัดแย้งครอบคลุมทั้งยุโรปได้ และในบรรยากาศตึงเครียดเช่นนี้ ความผิดพลาดเช่นนั้นอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สหรัฐเพิ่มการลาดตระเวนเหนือน่านฟ้าบอลติก ด้วยเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า สหภาพยุโรปเสนอขยาย โล่ป้องกันทางอากาศให้ครอบคลุมภูมิภาคบอลติกทั้งหมด เอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย เรียกร้องให้ส่งกำลังทหารพันธมิตรเข้ามาเสริม เพื่อยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ถูกปล่อยให้เผชิญหน้ารัสเซียตามลำพัง สิ่งที่น่าสังเกตคือปฏิกิริยาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเกือบพร้อมกัน ไม่มีการชักช้า ไม่มีความแตกแยก และนี่คือสัญญาณชัดเจนที่สุดว่า ชาติมหาอำนาจเหล่านี้เข้าใจดีว่า เหตุการณ์ MiG 31 ไม่ใช่อุบัติเหตุทางการบิน มันคือบททดสอบเชิงยุทธศาสตร์ และปฏิกิริยาลูกโซ่จาก NATO AU และสหประชาชาติ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมตอบสนองต่อทุกบททดสอบถัดไปที่อาจเกิดขึ้น เหตุการณ์ MiG 31 ล้ำเข้าน่านฟ้าเอสโตเนีย ไม่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนเฉพาะในวงการทหารเท่านั้น แต่มันยังเขย่าโครงสร้างการเมืองเศรษฐกิจสังคมของยุโรปทั้งทวีปในทันที และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เครื่องบินเพียงหนึ่งลำ เวลาเพียง 12 นาที แต่ทิ้งผลกระทบที่อาจลากยาวหลายเดือน หรือแม้แต่หลายปี เพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังเหตุการณ์ ตลาดพลังงานยุโรปก็ผันผวนอย่างรุนแรง ราคาก๊าซล่วงหน้าพุ่งขึ้นทันที บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานต้องเร่งปรับยุทธศาสตร์ การสำรองพลังงาน ความหวั่นเกรงว่าความตึงเครียดในภูมิภาคบอลติก อาจกระทบต่อเสถียรภาพด้านพลังงาน ทำให้ยุโรปหวนกลับไปนึกถึง เงาของวิกฤตพลังงานปี 2022 อีกครั้ง เศรษฐกิจไม่รอคำชี้แจง มันตอบสนองในทันที ในแนวหน้าของภูมิภาคเอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย ประกาศเพิ่มงบประมาณทางทหารขึ้นสู่ระดับสูงเป็นประวัติการณ์ รัฐบาลบอลติกประกาศชัด พวกเขาไม่มองว่าสงครามใหญ่เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป พวกเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุด นี่ไม่ใช่แค่การป้องกันตัว นี่คือการแข่งขันสะสมอาวุธขนาดย่อม ที่กำลังเกิดขึ้นกลางยุโรปในเวลาเดียวกัน ประชาชนในภูมิภาคบอลติก เริ่มกักตุนของจำเป็น ศึกษาขั้นตอนอพยพและการหลบภัย ความกลัวสงครามค่อยๆ ซึมเข้าไปในทุกครัวเรือน ทุกซูเปอร์มาร์เก็ต ทุกข่าวเช้าทางโทรทัศน์ การเคลื่อนไหวเล็กๆหนึ่งครั้ง แต่สร้างเอฟเฟกต์โดมิโนไปทั่วทั้งทวีปยุโรป และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย มันเผยให้เห็นความจริงว่ายุโรปกำลังอยู่ในสภาพเปราะบางกว่าที่เคยเป็นมา แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความตึงเครียดไม่หยุดลงแค่ตรงนี้ ถ้าสัญญาณทดลองแบบนี้ยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉากทัศน์ถัดไปอาจเป็นสิ่งที่ทั้ง NATO และรัสเซียต่างก็อยากหลีกเลี่ยงที่สุด เมื่อไมไก31 บินล้ำเข้าน่านฟ้าเอสโตเนียและนิ่งเงียบต่อสัญญาณเตือนทั้งหมด ยุโรปเข้าใจทันทีว่าพวกเขากำลังก้าวเข้าใกล้ เส้นแบ่งที่ไม่มีฝ่ายใดอยากข้าม เพราะเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กน้อยคำสั่งยิงที่เข้าใจผิด หรือการตีความสัญญาณผิดเพียงครั้งเดียว โลกอาจถูกผลักเข้าสู่ฉากมืดที่สุดของศตวรรษที่ 21 หาก NATO จำเป็นต้องยิงไม31 ตกตามมาตรา 5 ทั้งพันธมิตร ต้องถือว่านั่นคือการโจมตี และผลที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ การเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงระหว่าง NATO กับรัสเซียสองกลุ่มประเทศที่ครอบครองคลังอาวุธขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มันจะไม่ใช่แค่สงครามระดับภูมิภาคอีกต่อไป ไม่ใช่เพียงสงครามตัวแทน แต่มันจะกลายเป็นสงครามที่มีศักยภาพ เขียนระเบียบโลกขึ้นมาใหม่ทั้งระบบ หากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ผลสะเทือนจะไม่หยุดอยู่แค่ในยุโรปเท่านั้น เส้นเลือดพลังงานของโลกจะถูกตัดขาดเมื่อรัสเซีย หนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ที่สุดถูกดึงเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ ระบบการเงินโลกจะโกลาหล ตลาดหุ้นร่วงหนัก ห่วงโซ่อุปทานโลก ตั้งแต่สินค้าเกษตรจนถึงเซมิคอนดักเตอร์จะเข้าสู่ภาวะชะงักงัน และที่สำคัญที่สุด ผู้คนนับล้านจะต้องละทิ้งบ้านเกิด เกิดเป็นวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่สุด นับจากสงครามโลกครั้งที่สองนี่คือเหตุผลที่ทั้ง NATO และรัสเซียเข้าใจตรงกันว่า พวกเขาไม่สามารถข้ามเส้นแดงนั้นได้ แต่ในทางกลับกัน ทั้งสองฝ่ายก็มักจะพยายามเข้าใกล้เส้นแดงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อแสดงพลังแสดงความเด็ดขาด และโชว์อิทธิพลของตนเอง 3 ลำเครื่องบิน 10 นาทีแห่งความตึงเครียด เพียงพอแล้วที่จะทำให้โลกเห็นความจริงว่า ยุโรปกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งที่บางที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ทุกสัญญาณ ทุกการขยับตัว ทุกการตัดสินใจ อีเวนต์เรื่องเล็กที่สุด ต่างมีโอกาสลากทั้งโลกเข้าสู่จุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครอยากเผชิญ เพียงไมจี31 หนึ่งลำ เพียง 12 นาทีของการล้ำเข้าน่านฟ้า แต่ก็เพียงพอที่จะเผยให้เห็นว่า ยุโรปกำลังดำรงอยู่บนเส้นด้ายบางๆ แห่งความเปราะบางทางยุทธศาสตร์ เหตุการณ์เล็กๆ เหมือนจุดๆ เดี๋ยวนี้ กลับทิ่มตรงลงไปยังจุดอ่อนเชิงยุทธศาสตร์ของ NATO กระทบตรงกับฝันร้ายทางประวัติศาสตร์ของภูมิภาคบอลติก และสอดคล้องตรงกับความทะเยอทะยานด้านอำนาจของรัสเซีย ช่วงเวลาสั้นๆ เพียงชั่วอึดใจ แต่สะท้อนให้เห็นระเบียบโลกทั้งระบบที่กำลังขยับตัวเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ตัวเครื่องบิน แต่คือ สารที่มันนำมา รัสเซียส่งคำเตือนให้ NATO โดยไม่ตั้งใจ หรือว่าจงใจอย่างรอบคอบ และหากนี่คือบททดสอบจริง เรากำลังยืนอยู่ตรงจุดไหนของเกมอำนาจโลกกันแน่ หากคุณอยากติดตามการวิเคราะห์คมชัด และเรื่องราวการเมืองความมั่นคงที่ถูกเล่าอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่า คุณคิดว่าเป้าหมายที่แท้จริงของรัสเซียในเหตุการณ์ครั้งนี้คืออะไร ทุกความคิดเห็นของคุณคือส่วนสำคัญในการต่อยอดการสนทนา และถ้าคุณยังสงสัยเกี่ยวกับอนาคต ความมั่นคงของยุโรป จงอย่าเพิ่งปิดวิดีโอ เพราะในยุคสมัยนี้ ประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกเขียนด้วยคำประกาศทางการทูตเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันถูกเขียนด้วยเส้นทางบินของเครื่องบินรบที่แล่นเฉือนผ่านท้องฟ้าอย่างเงียบงัน